สวัสดีค่ะ อยู่กับอุ๋งอิงนะคะ วันนี้อิงก็หายไปนานนะคะ เกือบอาทิตย์ได้มั้ง ก็ มีแต่งานนะคะ งานกลุ่มงาน เต็มไปหมดนะคะ ทุกคนใกล้จะสอบแล้วนะคะ เดือนหน้าเนาะ ก็ เราก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับปฏิทินคู่รักนะคะ ทุกคนก็เห็นในแอป TikTok เยอะ เห็นเยอะมากนะคะ ทุกคนเราก็เลยจะมาทำให้ ดูด้วยนะคะ ทุกคนก็ มาเริ่มกันเลยเนาะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ขึ้นหน้าจอให้ทุกคนได้ดูแล้วนะคะ ก็เราก็จะ เข้าไปที่ IG นะคะ Instagram นะคะทุกคน โอเค แล้วก็กดเข้าไปที่ตรงนี้เลยนะคะนี่ เห็นไหมทุกคนนี่ รูปกล้องนะคะ โอเค ใครที่อยากติดตาม IG ของเรานะคะ นี่แล้วก็ <laughs> เดี๋ยวนี่นะคะ ก็ไปติดตามกันได้นะคะทุกคน โอเค เราก็มาเริ่มกันดีกว่าเนาะ ไม่รอช้านะคะทุกคน ก็กดเข้าไปที่กล้องค่ะ แล้วเราก็ <laughs> นี่นะคะ แล้วก็กดเข้าไปที่ แกลเลอรี่นะคะ ทุกคน เลือกภาพอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นเลือกภาพ ภูเขาอะไรนี่นะคะ แล้วก็มากดที่ อะไรยึกยักยึกยักยึกยัก ค่ะทุกคน แล้วก็ไปเลือกสีตามใจชอบเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็เป็นสีชมพูเนาะ ก็คือกดค้างนะคะ มันก็จะเปลี่ยนเป็นภาพสีล้วน เป็นสีเดียวเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ติ๊กถูก ทุกคนบางคนก็รู้แล้วนะคะ ก็ทำตามเราได้เลยนะคะ โอเค แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็จะมาทำปฏิทินนะคะ คือ แล้วก็ กด แล้วก็ไป1ถึง31นะคะ ทุกคน แล้วก็ทำไปเรื่อยๆเนาะ2 3 ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่า31นะ เราก็จะ ทำไปเรื่อยๆเลย อันสุดท้ายนะคะนี่ก็31แล้วก็ทำต่อไปนะคะคือเราต้องเลื่อน มาที่ แบบนี้นะ เราต้องดูด้วยว่ามันจะตรงกันหรือเปล่านะคะทุกคน เท่าไหร่อะ7ใช่ไหมแล้วก็จะ เอาไว้ตรงนี้เนาะ เราก็จะ เลื่อนก่อนนะคะทุกคนเราก็จะจัดมันนะ โอเคแล้วก็ขอไปจัดก่อนนะคะทุกคน แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะ เสร็จเหมือนเดิมนะคะทุกคน เดี๋ยวเราขอเลื่อนลงมาหน่อยนะ แป๊บหนึ่ง <laughs> มันก็จะนานหน่อยนะคะทุกคน ทำไมมันไม่ตรงกันโอเคเดี๋ยวเราจะมาจัดใหม่อีกรอบนะคะ ขอทำแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน โอเคเราขอตัวไปทำปฏิทินก่อนนะคะคงไม่เสร็จนะคะทุกคนก็ เจอกันค่ะโอเคค่ะทุกคนเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะต่อไปเราก็จะ มาทำ วัน อาทิตย์วันจันทร์อะไรอย่างนี้นะคะทุกคน เป็นวันเนาะ จันทร์ วันอังคารนะคะ วันพุธนะคะ วัน พฤหัส วันศุกร์ แล้วก็วันเสาร์นะคะ โอเคนะคะทุกคน แล้วก็มาใส่สีตัวอักษรนะคะ จะได้สวยขึ้นนะคะทุกคน แล้วก็ เอาสีตามใจชอบเลยนะคะ เราก็จะเอาสีประมาณนี้นะคะทุกคน เอานี้เป็น มันสีเหมือนกันเกินไปนะ โอเคนะคะทุกคน แล้วก็ เป็นประมาณนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็มาตกแต่งนะคะ เราก็จะเอาเป็นรูป อย่างนี้นะคะ เขียนว่า ไปเลยแล้วก็ หารูปที่น่ารักน่ารักนะคะทุกคน นี่นะคะ แล้วก็เอามาตกแต่งนะคะทุกคน นี่นะคะ แล้วก็เอามาตกแต่งได้นะคะ น่ารักมากนะคะทุกคน นี่แล้วก็เอามาตกแต่งค่ะ แล้วก็ดูว่าอันไหนมัน น่ารัก มุบมิบมุบมิบนี่นะคะหนูก็ เอาอันนี้นะคะ น่ารักมุบมิบมุบ โอเคนะคะ แล้วก็ตกแต่งตามใจชอบเลยนะคะทุกคน นี่ถ้ามันเยอะก็เอาออกได้นะคะ หรือเราจะเอารูปแฟนตัวเองหรือว่ารูป คู่รักของตัวเองนะคะ ทุกคนก็เอามาลงได้ สมมติว่า เรา เอารูป สมมติว่าเราเอารูป การ์ตูนที่คู่กันเนาะ ก็ เราก็จะพิมพ์ว่าเหมือนเดิมเนาะ นี่แล้วก็ นี่ เราก็เอารูปคู่เรามาไว้ตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือว่า เราจะปรับเปลี่ยนอะไรเอาเองก็ได้นะคะ ตามใจชอบของเราเลยเนาะ โอเค แล้วก็จะ ประมาณนี้นะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้อยากให้เราทำอีกก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ใครยังไม่กดอย่าลืมกด Subscribe ให้อุ๋งอิงด้วยนะคะ ทุกคนก็ จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของอุ๋งอิงนะคะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ วันนี้อุ๋งอิงขอลาไปก่อนนะคะ ทุกคนก็ บ๊ายบาย นี่สวยไหม <laughs> โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย